วันนี้ป๋าจะพาเราเที่ยวที่ไหนกันล่ะคะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพี่ก็รอป๋าอยู่่พอยากไปแล้วใช่ไหมครับเราจะได้ไปหรือเปล่าไม่ได้ไปหรอกไปแบกเตรียมตัวกันพร้อมหรือยังเุ้ยยังไงพร้อมมาแล้วเออวันนี้แม่ไม่อยู่เดี๋ยวป๋าพาไปทะเลดีกว่าได้ไหม แบบมินิมอลไงใช่ไหมไม่หบอที่ว่าหลอกหอบเลยจ้ะให้ลุงพลังมินิมอลอะไรของพี่แววเนี่ยเนี่ยดูหนุ่มสิไปตั้งนานได้ตั้งเยอะโอ้โหดูพูดดูถูกเราสอบคนมากพี่ว่าวไม่ได้และจะยอมน้องไม่ได้างเนี้ยห่วงยางหงกต้องมาไปจ่ายให้หนู่ไปหลอดให้หลอดกันไปเถอะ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 ไปเถไปเถอะไเถะไปะ ยังนาลักดิก่นมีอัพแของอักมาไม่อ้อกมีตุ๊กตาลายสีน่ารักนละสบายใจเออนี่พีพียงไม่ไม่หรอเนี่ยออม่อ้ย,อย,อยปวดท้องเตอนนี้เนี่ยอยอยมันจะปวดท้อง ตอไปนะละรึบีไปดีกว่าจะไปทะเลกันปะการอาจะัลแล้วมวนนี่จะขึ้นไงเน,นี่ยอันนี้เอาโอ๊ยเบาเกอนเถอะเก็ก่ะเออรู้แล้วนะ่ะเอ,อ้าดูนอนสบายเลยขึ้นมาันหนนอน หลับแน่ๆ <c oughs> นั่นเดอืมไม่ตอบด้วยสงสัยหลับปุ๋ยไปแล้วมั้ง <c oughs> โอ้ยขึ้นมาแล้วก็นอนโอ้ยสบ <c oughs> ายอ่ะ,อะพร้อมยังเด็กๆเดี๋ยวป้าจะไปแล้วนะพร้อมแล้วคะ่ะอะแล้วหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ <c oughs> ือจะอะไรหรอป้านอนหลับปุ๋ยไปแล้ว <c oughs> ขึ้นหลบใหม่ก็หลับเลยเล่าอ้าวจะไปเที่ยวยังหลับอีกไปแ๊ะไปไป สบายห้องและเราเรีบไปขึ้นรถติกา จริงจริงจะได้ไปเที่ยวจะไม่ใช่นหนูได้ไงล่ปะป้าพวกหนูสองคนตื่นเต้นจะตายจะได้ไปทะเลพวกหนูจะได้ไปทะเลกันนามากแล้วนะสีะ่เขาไม่ถึงทะเลใช่ปะ่ะเขาจะกระโดดลงน้ำก่อนคนแรกโอ้ยแจ๊งไอ้เจ้าฉลามอู้้งี้ได้ไงอ่าแล้วน้องวิว่าไม่ไม่ตื่นเนหรอเนี่ยป,ป้าหลับปุ๋ยเลยไม่ตื่นขึ้นมาเลยจะไปเที่ยวยังไงหลับเลยเนี่ย จริงขนาดอรองเพลงดังขนาดนีๆๆๆๆๆ้เฮ้ยต่อไม่อสเลยโอสเฉลยใส่งานสา่งานใส่ดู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 ปูปา ทิ้งเราไปแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ยถอยๆไปเลยถอยไป,ยไปเร็วๆนีๆ่ เป็บคอหมดแล้วเนี่ยมีของกินมากมน้ำก็ได้ของกินอะไรไม่มีเลยเนี่ยตอนขึ้นรถบอกแล้วให้เตียงต้อยอกเตรียมมาโอ้ยพี่หวังมีเตรียมผอมเลยพ่อป้า,ปามีอะไรกินไหม่ะหนูอยากกินนะ่ะหิวขนมอ๋อขนมเหรออยู่ในกระเป๋าน้องเลยลูกเห็นวิว่าใส่มาเต็มจนล้นเลยเนะี่ยมีว่ามีขนมหมอขอกินหน่อยดิพี่ว่าขอกินขนมหน่อยหิวเอา เรียก็ไม่ตื่นโอ้โหกะจะนอนจนถึงทะเลเลย,ยงไงกระเป๋าไปไหนเนี่ยอ,อนอนทับกระเป๋าอีกพีว่า,าตื่นกอน่อนเอ,อ,อ้ยอ้ยว้ว้าเปเยพ,พี่ว้นอน,อนออ้อ,มนนอไม่้้นอฮะนอไม่้เนอ บ้านกับบ้านไปดูน้องที่บ้านน,นี้อยู่เปล่าป้าดูเร็วเลยโอ้ oh ไม่มีใครกลับมารับเราแล้วสินะ <c oughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็มีคอแล้วใช่ไหมคอเราจะไม่ทิ้งพี่ไปนะมามาให้อาหารปลากันดีกว่า จะถึงบ้านแล้วเชิญมาดูน้องมาเร็วน้องอยู่แถวนี้เปล่า,าดูดิพี่ว่าเชิญน้อ,องหาน้องเร็วดูทางฝ<า>ั่งนี้ไหนพี่ว่าเนี่ยไม่เห็นจะมีเลยอะ่ะมืดมากเลยข้างนอกอ,อ่ะเฮ้ยไปบ,าบา้านเจอเร็วย้าูสย,ย,ย,ยูนูสไหนไหนไหนเขาล่อยอยู่ไหนไหน